เกิดปีกุน เป็นธาตุน้ำ กุนก็แปลว่าหมู เป็นมนุษย์ผู้หญิง ตำราจากตำราพรหมชาติ ได้เมื่อสุภมิตรพานางแก้วกฤษณาไปป่า ฉะนั้นคนเกิดปีหมูเนี่ย มิ่งขวัญจะอยู่ที่ต้นบัวหลวงและต้นบัวบก ปีกุนก็คือปีหมู มีพฤหัสเป็นปาก แปลว่าเจรจาเป็นผู้รู้หลักนักปราชญ์แต่เขาไม่สู้จะเชื่อฟัง เสาร์เป็นใจ ถ้าเสาร์นี้ก็จะเป็นคนใจร้อนโทโสมาก แต่หายเร็ว ไม่พยาบาทแต่ว่าใจบุญ คนปีกุนปีหมูเนี่ยเป็นคนใจบุญ อังคารเป็นที่นั่ง ก็คือมักจะมีไฝอยู่ในที่ลับ ถ้าเป็นผู้ชายที่เกิดปีหมู มักผิดเมียท่าน ศุกร์กับอาทิตย์เป็นมือแปลว่าคนเกิดปีหมูนี่แปลว่า ต้องทำงานเหนื่อยนัก จันทร์กับพุธเป็นเท้า ก็คือเป็นคนชอบเดินทาง ชอบเดิน เมื่ออายุ 19 ปีจะจากที่อยู่ คนปีหมูเนี่ยถ้ามีบุตรจะมีบุตรที่สอง คนที่สองเนี่ยนะจะเป็นผู้มีบุญ จะมีพวกพ้องมากและทรัพย์สินเงินทอง ข้าทาสชายหญิงบริบูรณ์ ปีหมูก็คือมีทรัพย์สินบริบูรณ์ มีข้าทาสชายหญิงมาก ถือว่าเป็นปีดีปีหนึ่ง แล้วก็เป็นธาตุน้ำ มิ่งขวัญของคนปีหมูก็คือ อยู่ที่ต้นบัวหลวงและบัวบก